สวัสดีค่ะ พบกับพี่ผึ้งอีซูซุโปรแรงแถมเยอะอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ผึ้งมากับน้อง
เซลบูครับ
อ่า
สวัสดีครับ
ค่ะ แล้ววันนี้น้องบูวันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันคะ
เราจะมาคุยเรื่องรถ Isuzu Cab หนึ่งจุดเก้า ตัวรุ่น S
คือสำหรับพี่ผึ้งกับน้องบูแล้วนะคะ โปรแรงแถมเยอะแน่นอนนะคะอ่ะเรามาดูรถกันก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ
นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถแคปนะคะ ใช้สำหรับบรรทุกก็ได้ แต่งซิ่งก็ได้ ถูกไหมคะน้องบู
ใช่ครับ แต่อันเนี้ยสเปคที่ลูกค้าสั่งเนี่ยจะเป็นรุ่นแคปที่เป็นไม่ได้โหลดที่ไม่ได้โหลดอ่ามันจะเขาจะไว้บรรทุกของ
อ๋อใส่แม็กเฉยๆ อ๋อแต่ใส่แม็กเฉยๆใช่ไหมคะเพื่อความสวยงามของวัยรุ่นถูกไหมนะคะ
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ
ซีซี
ซีซี แล้วก็แรงม้าเท่าไหร่ครับผม
ร้อยห้าสิบแรงม้าครับ
ครับ แล้วก็มีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าแต่วันนี้เรามาดูเกียร์ธรรมดากันก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้น้ำหนักบรรทุกนะคะ บรรทุกได้เท่าไหร่คะคุณบู
หนึ่งพันห้าร้อยตัน
หนึ่งพันอืมหนึ่งจุดห้าตันหรือเปล่าครับผมถ้าหนึ่งพันห้าร้อยตันนี่ต้องรถบรรทุกแล้วเปล่า
<laughs> โอเค เอาเหรอ
<laughs> เราจะให้มาดูรอบๆรถกันไหม
อ่ะดูรอบๆรถก่อนดีกว่า
นะคะ อ่าเชิญเลยค่ะ
นะครับ
อ่าไฟหน้าเป็นอะไรครับ
ไฟต้าเป็น multi reflector ครับ
ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น
ไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวนะครับ อ่า แล้วก็นะครับ แล้วก็ข้างหลังรถเรานะครับ เราก็แถมกระบะไลเนอร์นะคะ ก็สามารถบรรทุกของได้เยอะนะคะ ถ้าแต่งซิ่งอย่างเงี้ยเราใส่คอกใส่อะไรได้ไหม
ใส่ได้
ใส่ได้หมดเลยใช่ไหม
เรามีบริการ
ใส่คอก
ใส่คอก
ใส่อะไรให้ก็คือคุยกันได้เป็น guideline ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใส่คอกใส่หลังคาแบบเคอรี่
ใช่ครับ
ทุกอย่างครบหมดเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็ภายในนะครับ รุ่นนี้นะคะเป็นแคปเปิดได้กว้างขวางนะครับ น้องบูลองเข้าไปนั่งดูน้องบูสูงเท่าไหร่ครับ
อ่า เดี๋ยวผมลองเข้าไปนั่ง สูงร้อยแปดสิบสามครับ
อ่า น้ำหนักไม่ต้องถามนะครับ
เยอะมาก
หุ่นดีหุ่นดีนะครับ นั่งสบายไหมครับ ลองลองปรับท่า ปรับท่าแบบเวลาเราขับจริงๆนะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวพี่ผึ้งไปนั่งข้างหลังดูนะครับว่า นั่งแล้วสบายหรือเปล่านะครับ อันนี้พี่บูสูงร้อย
แปดสิบสาม
พี่ผึ้งสูงร้อยหกสิบห้านะครับ เห็นไหมนั่งสบายนะครับ ไม่มีการติดมันไม่มีแบบว่าอึดอัดเลยนะครับ นั่งทางไกลสบายแล้วก็แคปข้างหลังก็กว้างด้วย แล้วก็ตัวนี้นะครับ พี่บูลองใส่เกียร์ถอยให้ดูหน่อยครับ บางทีลูกค้าชอบโทรมาถามว่า
อ่านี่ครับ
ใส่เกียร์ถอยทำยังไง
ปกติแล้วอ่ะ ถ้าทั่วไปอ่ะก็คือเกียร์หนึ่งอ่ะเข้านะครับ โดยอ่าเข้าปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเกียร์ถอยต้องปลดกระเดื่องนะครับ
กระเดื่องนะครับ
ยกแล้วก็เดินหน้า
อ่าก็จะมีเสียงดังตีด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 เตือนเราด้วยใช่ไหมครับ
นะครับก็จะเป็นเกียร์ถอยหลัง นะครับ ใช่ครับ มีเสียงดังด้วย
อ่า กระบะหลังนะครับสำหรับผู้หญิงอย่างพี่ผึ้ง สมมุติว่าพี่ผึ้งค้าขายนะครับ ตลาดนัดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เปิดง่ายนี่นะครับ แล้วก็ไม่หนักด้วย เห็นไหมสามารถขึ้นลงได้ สะดวกสบายเลยนะคะนะคะ แล้วก็ขนของสมมติยกของขึ้นมาขนได้สบายนะคะ
อันนี้อุปกรณ์ครบนะพี่ผึ้งของเราครับ
อ่าฮะ
ตอนนี้ของเราก็จะมีจัดโปรให้กับลูกค้านะพี่ผึ้งนะ
ครับ
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าสายซิ่งนะครับ
สายซิ่ง
เราก็จะมีโปรให้มีล้อแม็กให้
อ่าเราไปดูตรงข้างหน้าไหมเผื่อจะได้ดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ
อ่าได้ ล้อแม็กเนี่ยเราสามารถตกลงกันได้นะครับเดี๋ยวนี้เรารับจัดส่งให้ไม่จำเป็นจะต้องฟิกว่าเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าเลือกที่จะเอาเป็นแม็กแบบอื่นเราก็สามารถจัดส่งให้ลูกค้า
อย่างเช่นอ่าพี่ผึ้งแบบสมมติพี่ผึ้งเป็นลูกค้านะครับที่ไม่รู้เรื่องแม็กเรื่องอะไรเลยเซลล์ของเราพี่บูจะจัดการให้เลยใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับก็คือทางเรานะครับจะมีการแนะนำลูกค้านะครับสามารถให้ลูกค้าเลือกแล้วก็จัดส่งให้ลูกค้า ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับผม
อ่าแล้วก็แม็กตัวนี้มันเป็นแม็กรุ่นอะไรอะคะพี่บู
ที อี สามเจ็ด
แล้วถ้าเกิดพี่ผึ้งแบบว่าเอ้ยเป็นผู้หญิงขับรถไม่ได้รู้เรื่องเรื่องแม็กเลยอยากได้แม็กตัวอื่นได้ไหมครับ
ได้ครับก็สามารถเลือกแม็กแล้วก็คุยกับทางเราได้ครับ
ว่าจะเอาเป็นแม็กรุ่นไหนยังไงใช่ไหมครับโหลดไม่โหลดก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วอันนี้จัดเต็ม
ก็ขึ้นอยู่ที่ลูกค้าใช้งานว่าง่าย่นะครับ
อาถ้าเอาไปใส่ซิ่งแบบใช้ชิวๆชีวิตประจำวันก็อาจจะโหลดใช้จัดทรงให้มันสวยกว่านี้นิดนึงถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดเอาไปใช้งานแบบนี้ทรงแบบนี้ก็สวยกว่านะคะ
ได้ครับ ปรึกษาได้ครับ
อ่า
นะ
แล้วก็พี่พึ่งที่พี่พึ่งเห็นว่าบางทีวัยรุ่นอะ ที่เขาฝากระโปรงเนี่ยมันเป็นคนละสีกับตัวรถเนี่ยมันคือฝากระโปรงอะไรครับผม
มันเป็นฝากระโปรงคาร์บอนไฟเบอร์ครับมันเป็น Kevlar นะครับ
คาร์บอนไฟเบอร์นะครับแล้วเกิดสมมุติว่าพี่ผึ้งเป็นลูกค้าแล้วพี่ผึ้งอยากจะได้ทั้งฝากระโปรงทั้งล้อแม็กเรามีจัดโปรไหมครับ
มีครับตอนนี้ที่โปรเราในคลิปนี้นะครับก็คือเดี๋ยวก่อน
สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทเท่านั้นถูกไหมคะ
ใช่ครับ
สำหรับซื้อกับพี่บูแล้วก็พี่ผึ้งนะคะ
นะครับ
ในคลิปนี้นะคะจะคอมเมนต์มาหรือว่าจะเข้ามาที่โชว์รูมหรือหรือจะติดต่อเราว่าโอเคดูคลิปมา
อ่าหรือ ใช่ดูคลิปมา
อยากได้โปรตัวนี้ได้อะไรบ้างครับ
ก็ได้ฝากระโปรงนะครับล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับยางพร้อมซิ่งนะครับแถมอาจจะมีโหลดให้นะครับก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะเลือกโหลดขนาดไหนนะครับ
อ๋อแล้วพวกที่แบบว่าไอ้แดงๆอย่างเงี้ยพวกน็อตล้อพวกตัวเนี้ยแถมให้ด้วยไหมครับ
เรามีแถมให้ฟรีครับ
แถมให้ครบหมดเลย
ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ
อ๋อครบเซตเลยใช่ไหมครับสวยๆไปแบบนี้เลยครับแล้วก็นอกเหนือจากเงินดาวน์
ใช่ครับ
สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทแล้วของแถมทุกอย่างจัดเต็มนะครับจัดเต็มเหมือนในที่ ที่เห็นจากรถคันนี้เลยนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นกระบะไลเนอร์ฟิล์มล็อกเบรกล็อกคลัตช์ล็อกยางอะไรอุ้ยยี่สิบกว่ารายการนะคะมีให้ครบเลยนะคะ
เรามีให้ครบ
แล้วสำหรับวันนี้
ก็ฝากเซลบูนะครับหรือสามารถติดต่อปรึกษาปัญหานะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม หก ห้า เก้า สี่ ห้า หก สี่ ครับ ไอ ดี ไลน์ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ข้างล่างครับ
อ่าสำหรับพี่ผึ้งนะคะสำหรับลูกค้าพี่ผึ้งที่จะติดตามพี่ผึ้งนะคะในเพจชื่อพี่ผึ้งอีซูซุโปรแรงแถมเยอะนะคะแล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สามหนึ่ง สามหนึ่ง เจ็ดเจ็ดห้าเก้า นะครับ เอ่อ ไอ ดี ลงดีไลน์ก็อยู่ในเบอร์นี้ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจที่จะออกรถซื้อหรือไม่ซื้อยังไม่ต้องสนใจนะคะ ปรึกษาก่อนได้ ไม่ว่าจะเป็นปรึกษาพี่บูหรือปรึกษาพี่ผึ้ง ปรึกษาฟรีค่ะ แล้วก็ออกรถทำสัญญาไม่เสียตังค์นะคะ
ไม่เสียตังค์
ออกรถทำสัญญาส่งให้ถึงถึงบ้านเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับเรามีรถสไลด์พร้อมครับ
ไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะเอ่อโควิดกำลังระบาดนะคะ
โควิด
เราก็ อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ หรือท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ระวังตัวแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่ผึ้งอีซูซุโปรแรงกับพี่บูก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ